ค่ะกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกๆคนเนาะค่ะเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพิมพ์พาโชคค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะก็มาพบกันแล้วนะคะก็มาอยู่กันอีกแล้วค่ะกับมื้อนี้นะคะอยู่ที่วัดป่าดงนาเพลินเนาะค่ะเนาะก็มาตามมื้อนี้แม่ไร่จะมาส่งเนาะค่ะส่งปูเนาะค่ะเนาะตอนนี้ก็กำลังจะส่งของปูของย่าสมรค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะก็อีกสักครู่เดี๋ยวแอดจะพาติไปเข้าไปติดตามรับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะว่าแม่ไร่จะส่งแม่ย่าสมรเนาะค่ะได้แนวทางเป็นตัวใดฝากตอนพี่น้อง FC ในงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคมที่จีฮอดนี้เนาะค่ะ ค่ะ ตอนนี้แม่ไร่ก็กำลังเตรียมการเตรียมงานอยู่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่างวดที่แล้วเนาะค่ะ ของวันที่ 2 พฤษภา แนวทางของ ปูของยาสมรที่แม่ไล่ได้ส่งไปนะคะก็คือเขา9009ค่ะพี่น้องค่ะกับเขาตรงๆเนาะค่ะเนาะ งวดนี้ก็เลยมาอีกเทื่อนึงเนาะค่ะก็คือมาส่งอีกเนาะค่ะเนาะก็เป็นประจำนะคะของทุกๆงวดเนาะค่ะจะมีการส่งของภูมิวัด ดงนาเพิ่นเฮานะคะเนาะพี่น้อง ค่ะบ่เว้าหลายค่ะพี่น้องค่ะก็เข้าไปรับชมรับฟัง พร้อมๆกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่เข้าไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ เป็นกำลังใจให้ทางช่อง กดติดตามที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะ จะได้บ่พลาดแนวทางดีๆเด็ดๆหรือว่าข่าวสารข้อมูลทางช่องเนาะค่ะเนาะหรือว่าคลิปอัปเดตใหม่ๆจากทางช่อง ค่ะพี่น้องก็เข้าไปพร้อมกันเลยค่ะ
ย่าอมรเด้อ
ยาอมรเนาะจ้าสาธ
สาธุยามอนมาอีกแล้วครับ
ตอนนี้ยาม่อนมันก็มาแล้วนะครับเนาะ
ุ
งวดที่ผ่านมา ย่าให้โชคให้ลาภ ได้มีโชคมีลาภอยู่เนาะ เอ้ย
โอ้ยาให้ถือกอยู่ยา งวดวังหันนะ
ยาเขียนให้ถูกเลยครับหัน
เพิ่นดีอกดีใจ
ครับ
09
แต่ว่าผู้ถือก็มีผู้บ่ถือก็มีครับยา
ขึ้นอยู่กับบุญวาสนา ย่าให้ไปแล้ว บ่ซื้อก็มี มันขึ้นอยู่กับบุญวาสนา เด้อลูกเด้อ สิ่งใด สิว่าแน่นอนมันก็บ่แน่นอนดอก
จ้า
ได้ไปคักๆฮอดมือมาก็ลืมก็มี
อืม
บุญวาสนาเฮาบ่เคยสร้าง
มันความยานล่ะ
เฮาก็บ่ได้บุญได้กุศล เฮาก็บ่มีโชคมีลาภ มื้อนี้ย่า อยากเอาสมบัติ
เป็นเจ้าขึ้นไว้ยุคก่อนนี่
มาให้ลูกให้หลาน
ขึ้นไว้แล้ว
ได้กันทุกคนทุกคน
โอ้ย่าใจฮ้อนอยู่เว้ย
มันก็ได้โชคจากยาแหละครับยามาเขียนให้
ย่าใจฮ้อนอยู่
งวดนี้
ครับ
เว้ย
ย่าก็สิให้อีกคือเก่า
เอายาคือเก่านะครับ
ให้
โอ้ยส
เนาะ
ลูกให้หลาน
าธุครับย่า
ได้มีเงินมีทองกันทุกคน มาหาย่ายามใด บ่มีอัดมีเบี้ยมาจักเทื่อ
ปานนั้นยังมาอยู่เป็นบ่ย่า
แม่น ปู่ย่าอยู่นี่ เพิ่นก็แนมทางอยู่ ว่าลูกว่าหลาน
อืม
พูดจริงทำจริง บางคนบ่ได้ ก็มาหาปู่หาย่าคือเก่า
อืม
ใกล้สิบ่ได้มาแล้วบ่มีเงินเติมน้ำมันยาเอ้ย
มาคือเก่าเหรอครับยามาคือเก่า
ย่าให้
หม่องสิบ่ได้
คือเก่าเหรอ
แล้ววังนั้น
มาคือบ่มีเงินเติมน้ำมันนี่ล่ะ
คือบ่เอาหลานชาย ย่าคือให้ลูกให้หลานอยู่
ปานใดสิได้ยาเอ้ย
ย้อนบ่มัก เลยบ่เอา
แม่นครับยอมรับอยู่หม่องนี้
ครับ
เอ้ยลูกเอ้ย
แต่ยามมากเปอร์เซ็นต์ไปฮอดเบิดแล้วสะดาก
เอาครับวันนี้ยาอมรจะมาให้โชคอยู่แล้วครับมัน953
953นะครับ3ตัว2 ตัวสิมี79กับ07ครับ
7 เอาครับ
ย่าให้
953 7907
ลูกให้หลาน
เอานะครับเตรียมสมุดปากกาเขียน
โอ้สาธุ
ครับนี่คือยา
ไว้นะครับเด้อ
อมรนะครับ953 79กับ 07
953 7907นะครับ
เอาลูกหลาน
โอ้ย่าเฮ็ดคักไว้งวดน่ะ
ครับโอ้ ทั้ง3ตัว2ตัวครับบาทนี้
เอาคาถาใส่ไว้บ่ให้บินหนี
อย่าให้โชคให้ลาภแล้ว
953นะครับ
ซ้ำ
ลูกหลานพากันเอาไปสร้างแปลงเถิด
7907นะครับ
ย่าให้แล้ว
ยาให้แล้ว
ลูกหลานคงสิพอใจอยู่เนาะ
จ้า
อยากขึ้นมา สนทนาธรรม กับลูกกับหลาน ให้ลูกให้หลาน ได้มีโชคกันทุกคนทุกคนเด้อ
สาธุย่า
ผู้ใดบ่มีโชคบ่หนึ่งก็ขอให้ได้มีโชค ให้ได้เงินได้ทองได้อัดได้เบี้ย
สาธุครับ
ผู้ใด มีโชคก็ให้มีต่อไป ให้ได้ เงินแสนเงินล้านเงินโกด ให้ได้กันทุกคนทุกคนทุกคน อย่า
สาธุ
ขอน้อมบุญ
บ่ทันมี
กุศล
บ่ทันได้น้ำหมู่ก็ขอให้ได้มากราบไหว้ย่าก็พอใจแล้วล่ะย่าเอ้ย
ให้ ย่าได้ มาสร้างมาแปลง วัดวาอาราม อยู่สถานที่แห่งนี้ นำลูกนำหลาน ให้ลูกให้หลาน ได้สร้างบุญสร้างกุศล นำกันเด้อลูกเอ้ย
สาธุ
สาธุครับ
สา
ขออวยพรชัย ให้ประสบความสำเร็จ ให้คิดตามสิ่งใดให้สำเร็จลุล่วง ย่าอมรขอให้ลูกให้หลาน ได้พากันมีอัตมีเบีย ให้รวยรวยรวยและรวยสาธุ
สาธุ
สา
สาธุค่
สา
ธุ
ะ
ครับ
สา
สาธุเด้อพี่น้อง
สาธุ
ธุ
วันนี้ยาก็มาให้โชคอีกแล้วครับ
รับพรอยู่เพราะวันนั้น ยาย <laughs> รับพรอยู่ตลอด
953 7907
กวดน้ำเพิ่นคือบ่มีเพิ่นเอาไปใส่
ครับ เด็กถูกกะ โอ้ได้พอดจบ ครับผม
ค่ะนี่เด้อค่ะพี่น้องนี่ก็เป็น ที่ ย่าอมรเพิ่นเขียนให้เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เขียนให้953เนาะค่ะ953 79ก็07เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเพราะว่า แนวทางของย่าอมรหรือว่าเลขของย่าอมรที่เขาที่งวดที่แล้วเนาะค่ะเขา09เนาะค่ะ09เต็มๆเลยเด้อค่ะเด้อ ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะมากระจัดนะคะคัดกับพานนะคะ ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางขนาดค่ะพี่น้องค่ะกับวิเคราะห์เบื้องดีๆนะคะก่อนการลงทุนเนาะค่ะเนาะ กับ ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ ก็อย่าลืมนะคะว่าเลขถูกโตมีสิทธิ์เข่ามีสิทธิ์หลุดค่ะพี่น้อง แคปกันหน้าจอกันไว้เนาะค่ะหรือว่า จดเอาปากกามาจดไว้ก็ได้ค่ะ สำหรับเลขธูปเนาะค่ะเลขธูปนะคะเลขธูปที่จุดเนาะค่ะ จะตรงกับ ธูปมีการหมุนนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ธูปจากที่จุดที่หันหน้าออกเนาะค่ะก็หันหน้าเข้าทางสร้างเนาะค่ะทางสร้างเนาะค่ะทางที่เพิ่นว่าสร้างเก่าเนาะค่ะเนาะ ก็คือออกมาที่ธูปออกอยู่ที่ว่า352ค่ะก็จะตรงกับเลขของย่าเนาะค่ะ ค่ะเปรียบเทียบกันเนาะค่ะเนาะ เอาไปเปรียบเทียบเอาไปพิจารณาเอาไปวิเคราะห์กันเบิ่งค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะแอดก็จะขอฝากไว้แค่นี้ค่ะพี่น้องค่ะค่ะรายการต่อไปเนาะค่ะเนาะก็รอฟังเบิ่งเนาะค่ะเนาะแม่ไรจะส่งปู่ ไพ่เนาะค่ะ ส่งปู่ไพ่อาจจะมีการล่ำบวงสรวงแน่เนาะค่ะเนาะวันนี้ก็อยู่วัดดงนาเพิ่นเฮาคือเก่าค่ะก็คือทุกๆงวดค่ะทุกๆเดือนเนาะค่ะเนาะ ทุกๆงวดจะมีการทำพิธีแบบนี้เนาะค่ะสำหรับทางวัดเนาะค่ะก็จะมีการส่งขอ แนวทางขอโชคเนาะค่ะจาก ทางภูมิวัด ของดงนาเพิ่นเฮาเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ค่ะ ค่ะ ถ้ารับชมนะคะรายการต่อไปอีกนะคะเนาะก็อาจจะมีนาคน้อยนะคะนาคน้อยล่ำถวายแล้วก็จะมีการ ขอโชคนำเนาะค่ะเนาะเราเบิงรอเบิงค่ะว่าปู่ขาวจะมาลงนาคน้อยอีกบ่นะคะหรือว่าจะเป็น ภูมิใดเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะก็ค่อยติดตามรับชมรับฟังไปค่ะ แต่มื้อนี้แอดจะบ่ได้ไลฟ์สดเนาะค่ะจะทำเป็นคลิปเนาะค่ะเนาะอากาศร้อนเนาะค่ะ เดี๋ยวโทรศัพท์จะอยู่ได้บ่โดนเนาะค่ะอาจจะตัดหรือว่า พี่น้องเขาอาจจะพลาดช็อตเด็ดเนาะค่ะเนาะจะถ่ายเป็นช็อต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 ไปเพื่อให้พี่น้องเฮาได้รับชมเป็นช็อตช็อตเป็นคลิปคลิปไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ค่อยติดตามไว้ค่ะก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะพี่น้องคะทางช่องลงไปก็จะได้แจ้งเตือนพี่น้องเฮาได้รับชมได้ทันควันเนาะค่ะเนาะบ่ตกข่าวนะคะสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ค่ะขอให้พี่น้อง FC เฮาทุกๆคนโชคดีโชคหมานค่ะในงวดประจำวันที่16พฤษภาคมที่สิฮอดนี้เนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ